เปิดโปงความลับที่คนนอกไม่มีวันรู้ ล้วงลึกชีวิตนักวิเคราะห์ Wall Street แดนเรนโกอดีตนักวิเคราะห์ Wall Street ที่เป็นผู้กล้าเปิดโปงความจริงที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้ เขาเล่าถึงชีวิตใน Wall Street ที่เต็มไปด้วยความกดดัน การแข่งขัน และผลประโยชน์ที่บางครั้งอยู่เหนือจริยธรรม เขาเผยถึงเรื่องของการทำงานการวิเคราะห์หุ้น แล้วก็คำแนะนำต่างๆที่บางครั้งก็เป็นไปตามข้อมูลที่แท้จริง เขาพูดถึงเกมที่นักวิเคราะห์เล่นเพื่อสร้างประโยชน์ให้กับตัวเองให้กับบริษัทโดยที่ไม่สนใจผลกระทบต่อนักลงทุนรายย่อย หนังสือเล่มนี้นะคะ ไม่ได้เป็นหนังสือที่เกี่ยวกับการสอนการลงทุนแต่อย่างเดียว แต่สอนให้เรานั้นรู้จักระวัง รู้จักตั้งคำถาม และก็ไม่เชื่อทุกอย่างที่นักวิเคราะห์พูดค่ะ ข้อมูลคืออำนาจจงหาข้อมูลให้กับตัวเอง และตัดสินใจลงทุนอย่างมีสติ อย่าลืมนะคะ ความที่เราไม่รู้ ความที่เราประมาทนี่แหละ มันจะทำให้เรานั้นเกิดหายนะ เริ่มต้นด้วยความรู้ และอย่าลืมค่ะ อย่าลงทุนด้วยความโลภเด็ดขาด เอาความรู้ไปต่อยอด และนี่แหละค่ะ มันจะทำให้เรานั้นมีความมั่งคั่งและก็ยั่งยืนได้ แชร์คลิปนี้ออกไปนะคะ แล้วก็ส่งไปที่แอดมินได้เลย มีความรู้อันนึงค่ะที่มีสุขอะทำเอาไว้ อยู่ในบ้านแดง ชื่อว่าเสียงสั่งจิต โปรแกรมจิต ดึงดูดเงินก้อนใหญ่ และอันนี้ค่ะ มันไม่ใช่เป็นเรื่องของการที่เรานั้นมีความรู้ทางการเงินอย่างเดียวค่ะ แต่เป็นเรื่องของความเชื่อค่ะ เพราะว่าความเชื่อสิ่งนี้แหละค่ะ มันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ดีขึ้น และวันนี้ใครก็ตามแต่นะคะ ที่ยังเป็นมือใหม่ เริ่มต้นกับความรู้ก่อนค่ะ